ส่วนข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมพาไปดูเหตุที่เรามีการนำเสนอกันไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นรถซิ่งแข่งกันมาบนถนน
อืม
ชนกันแล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นก็คือคุณยายที่เขาแค่ยืนตักบาตรอยู่หน้าบ้านของตนเอง
ค่ะ
แต่ว่าถูกชนจนถึงขั้นเสียชีวิตล่าสุดศาลจังหวัดนครสวรรค์ออกหมายจับนายต้นกล้าแล้วนะคะที่เป็นคนขับรถเก๋งสีแดงที่บอกว่าไม่ได้อยากจะหนีไปไหนอยากจะมอบตัวเนี่ยแหละแต่ว่าแฟนของตนเองได้รับบาดเจ็บนี่คุณผู้ชมปรากฏว่าตอนที่มีการไปทำข่าวไปดูเรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยไปเจอเอาสมุดบันทึก ของผู้เสียชีวิต
อืม
ที่เขาจดบันทึกทุกวันทุกวันนะคุณผู้ชมคือหลานชายเนี่ยเขาไปเจอบันทึกของย่า
อืม
ที่เขียนทุกวันแล้วปรากฏว่าวันที่เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ที่มีการเขียนข้อความจดบันทึกเอาไว้ในตอนเช้าเนี่ยเหมือนเป็นข้อความที่ ดูแล้วเหมือน เป็นสื่อถึงความตายเป็นอะไรที่ พอดิบพอดีเกินไปหรือเปล่า
พูดง่ายๆเหมือนแบบเป็นคำสั่งเสียหรือเปล่า
เป็นลางหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เป็นลางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็พออ่านแล้วก็ทางครอบครัวก็อาจจะบอกรู้สึกไม่สบายใจเลย
นะคะแต่ว่า
ว่าทำไมเหมือนมันมาแบบบังเอิญหรือเหมาะเจาะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้ขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่คือวันที่คุณยายเสียชีวิตเนี่ยนะคะได้มีการเขียนเอาไว้ว่าความตายเป็นเรื่องไม่ไกลตัวอย่าไปกลัวความตายขอให้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขแล้วก็ทำชีวิตให้ดีที่สุดเนี่ยแหละค่ะครอบครัวเลยบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนเป็นลางจังแต่ว่าถ้ามองอีกมุมนึงก็เหมือนคุณย่าตื่นเช้ามาเจอคำสอนคำนี้พอดีก็เลยอาจจะจดไว้หรือเปล่านะคะ
อืม ใช่แล้วก็เหมือนเป็นคนที่ชอบทำบุญ ตักบาตรเป็นประจำก็อาจจะเป็นคนธรรมะธรรมโมอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าในเรื่องของทางคดีเนี่ยพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์ก็ได้มีการขอศาลออกหมายจับทางต้นกล้าแล้วนะคะที่เป็นผู้ก่อเหตุในฐานความผิดขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งผู้ต้องหานะเห็นตอนแรกบอกจะมอบตัวใช่ไหม แต่ว่าตามรายงานบอกว่ายังหลบหนีอยู่นะคะโดยทางผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ค่ะเปิดเผยด้วยว่าอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มฐานขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและข้อหาทำลายทรัพย์สินทางราชการและข้อหาใหญ่คือขับรถขณะเสพยาเนื่องจากไปค้นเจอสารเสพติดในรถเก๋งแดงด้วยแต่เขาก็อ้างว่าไม่ใช่ของเขาแล้วก็อ้างว่าที่ไม่ได้มามอบตัวเนี่ยเหมือนแฟนสาวบาดเจ็บก็เลยพาไปรักษาแล้วก็เหมือนพูดว่าเดี๋ยวจะมามอบตัวแต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวนะคะ
แต่จริงๆเหมือนว่าคนที่พาไปก็ไม่ใช่ตัวเองนะตัวเองเนี่ยเปิ่นหนีแนบไปแล้วคนที่พาไปเนี่ยเป็นอีกคนนึงที่ขับรถกระบะ
ค่ะ
ที่ตัวเองบอกว่าอ้างว่าเหมือนเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพลเมืองดีนะ
อืม
ที่ไปจอดให้ความช่วยเหลือแฟนสาวของต้นกล้านำส่งโรงพยาบาลไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าก็เชื่อว่านี่คือคำกล่าวอ้างเนาะเพราะว่าถ้าดูจากภาพกล้องวงจรปิดอ่ะ
ค่ะ
คุณก็มาด้วยกันน่ะเหมือนแข่งกันมาบนท้องถนนนะคะแล้วจนมาเกิดอุบัติเหตุชนอดีตครูอายุ
อืม
82 ปีเสียชีวิตเนี่ยที่หน้าบ้านเพราะฉะนั้นตำรวจก็คุมตัวฝากขังแถมคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะส่วนคนที่หลบหนีก็เชื่อว่าอีกไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจก็น่าจะตามจับตัวได้นะคะ
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ